ตอนปี 53อ่ะตอนนั้นพวกพี่อ่ะคิดว่าครอบครัวเรารอดแล้วนะเพราะว่า
เพราะว่าแบบไม่เหลือผู้ชายแล้ว
ไม่เหลือผู้ชายแล้วพี่สาวสองคนอ่ะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแบบทางเปลี่ยวทางนึงในชุมชนอ่ะแล้วก็มีโจรมาแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็กราดยิงใส่พี่สาวสองค้น
โอ
พี่แบบรู้สึกโกรธทุกอย่างเลยอ่ะโกรธทุกอย่างในชีวิตอ่ะแบบเราแม่งทำเรื่องดีๆมาตลอดนะในชีวิตอ่ะแค่อยากเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีนะมันต้องตายแล้วมันจะเป็นทำไม เราแค่อยากมีชีวิตอยู่รอดเราไม่ได้อยากตายอ่ะอยากจะใช้ชีวิตอ่ะแม่งไม่มีอะไรแบบ ที่มันแฟร์กับชีวิตเลยอ่ะ
สวัสดีครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับถ้าเพื่อนๆจะต้องตื่นขึ้นมาในแต่ละวันโดยที่รู้ว่าชีวิตของคนในครอบครัว อาจจะไม่ปลอดภัยและมีพี่ชายพี่สาวโดนฆาตกรรมโดนลอบยิงโดนกราดยิงในบ้านตัวเองไปแล้วถึง4คนเพื่อนๆจะมีความรู้สึกยังไงบ้างจะสามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ไหมนะครับในวันนี้เราจะไปเรียนรู้จากพี่ชมพู่ครับผู้ก่อตั้งมูลนิธิหรือกลุ่มลูกเหลียงนะครับที่คอยดูแลน้องๆที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับอะไรที่ทำให้พี่ชมพู่สามารถที่จะยืนหยัดก้าวขึ้นมาตั้งหลักและก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำชุมชนในการที่จะก้าวขึ้นมาดูแลน้องๆหลายร้อยชีวิตอะไรที่ทำให้เธอแข็งแกร่งได้ขนาดนี้และอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอตั้งปณิธานที่จะมาดูแลและเยียวยาเด็กๆเหล่านั้นในวันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้จากผู้หญิงที่ชื่อว่าชมพู่พร้อมๆกันครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
ProPlugin ศูนย์รวมอุปกรณ์เสียงและคอนเทนต์ครบวงจร ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพ เรามีทุกสิ่งที่คุณตามหา สนใจสั่งซื้อหรือเยี่ยมชมสินค้าผ่านเว็บไซต์ proplugin.com วันนี้ทุกเสียงทุกคอนเทนต์เริ่มต้นที่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชีวิตในวัยเด็กของพี่ชมพู่เป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตในวัยเด็กคือแบบพี่อ่ะเป็นเด็กผู้หญิงมุสลิมที่เกิดในจังหวัดยะลานะอยู่อำเภอกรงปีนังก็เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อพี่ก็เป็นผู้นำชุมชนเราก็ได้เรียนหนังสือตอนกลางวันก็ไปเรียนหนังสือในโรงเรียนประถมศึกษาตอนเย็นนี่ก็ไปเรียนอัลกุรอานตอนวัยเด็กมากๆเนี่ย เราถูกสอนว่าไม่ต้องเรียนหนังสือเยอะมากนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวก็ต้องออกไปแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็แบบแอบตั้งคำถามนะว่า ทำไม ทำไมชีวิตเราจะต้องถูกจำกัดขนาดนั้นทำแล้วเราไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดหรือไปทำอย่างอื่นหรอที่ห้องสมุดโรงเรียนมีหนังสือบ้างซึ่งไม่ได้เยอะพี่คิดว่าหนังสือมันเปรียบเสมือนโลกอะโลกที่กำลังบอกเราว่ามันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
พี่ก็อ่านในห้องสมุดโรงเรียน มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราถูกสอนมาหมดเลยพี่ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีอย่างอื่น นอกเหนือกว่านั้นไหมนอกเหนือจากในหมู่บ้านที่เราถูกบ่มเพาะเลี้ยงดูมาแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ในระหว่างอยู่ป.6 นี่แหละกำลังจะจบ ก็ด้วยความเป็นแบบความเชื่อค่านิยมคนที่โน่นอ่ะ ก็จะมีพ่อสื่อแม่สื่อพาผู้ชายมาในหมู่บ้านซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยนะซึ่งเรารู้เลยว่าพอเราเริ่มโตเป็นสาวเนี่ยก็จะมีผู้ชายเข้ามาเพื่อที่จะ
ป.6 คืออายุ12 ขวบ
12มีผู้ชายมาเพื่อที่จะดูว่า เพื่อที่จะเลือกว่าคนนี้จะรับคนนี้เป็นเมียไหมซึ่งแบบความเป็นผู้หญิงอ้วนดำมากอะตอนเด็กๆของพี่อะ ทำให้ผู้ชายแบบที่มาดูทั้งหมดอะไม่เลือก คือแบบคนในหมู่บ้านน่ะก็จะบอกว่าโอ้ทำให้พ่อแม่เสื่อมเสียเกียรติมากเลยนะตัวพี่เองอ่ะก็ถูกแบบเพื่อนๆและคนในหมู่บ้านอ่ะก็หัวเราะอ่ะถ้าสมัยนี้ก็คือการบูลลี่แหละว่า เฮ้ยอยู่ยังไงวะผู้ชายไม่เลือกเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราอ่ะเป็นผู้หญิงเก่ง พี่อ่ะเป็นประธานนักเรียนพี่เป็นแบบคนที่ชวนเพื่อนๆมาอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่เยอะมากในตอนสมัยที่เราเรียนหนังสืออ่ะคือเราก็เป็นผู้หญิงมั่นใจในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าพอช่วงผ่านของการดูตัวน่ะแอบรู้สึกดีตรงที่พี่อาจจะมีโอกาสได้เรียนหนังสือต่อเพราะถ้าพี่ไม่ต้องแต่งงาน
ครับ ครับ
คือถ้าผู้ชายคนนั้นเลือกพี่พี่ก็ต้องไปแต่งงานแล้วก็ไม่ได้เรียน
ทำงานแล้ว ครับพี่มีพี่น้องกี่คนพี่
พี่มีพี่น้อง7คนพี่ชาย 3 คนพี่สาว2คนมีพี่แล้วก็มีน้องสาว
ทั้งหมด 7 คน แล้วพี่สนิทกับคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องแค่ไหนพี่
สนิทมากเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า ความพี่ลูกเยอะอะเลยทำให้พี่ต้องเลี้ยงน้อง ขนาดว่าพี่ชายอย่าไปเล่นกับเพื่อนอย่าไปเตะบอลน่ะแต่จำเป็นต้องเลี้ยงน้องผู้หญิงอะต้องเอาน้องผู้หญิงไปเลี้ยงอยู่ข้างๆสนามบอลก็เราก็เลยมีความสนิทมีความแบบรักกลมเกลียวกันมากในบรรดาพี่น้องกัน คือด้วยความที่พี่มีพี่น้องเยอะมีพี่น้อง7คนน่ะแล้วเรารักกันมาพอถึงวันหนึ่งในตอนปี47อ่ะ พี่ชายคนโตพี่ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ตอนนั้นสถานการณ์ในพื้นที่อ่ะ มันเริ่มมีเหตุการณ์ปล้นปืน
อ๋อ
ที่นราธิวาส
ปี 47
มีเหตุการณ์กรณีเกเซมีเหตุการณ์กรณีตากใบแล้วมันมีการแบบยิงต่อสู้มีคนตายรายวัน ตอนต้นปี47เลยพี่ชายพี่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านก็โดนยิงตาย
โดนยิงตายเลย
ซึ่งพี่ไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไรเราตอนแรกเราก็งงว่าทำไมอยู่ดีๆมีคนมายิงพี่ชายเราคือพี่ชายเราค่อนข้างเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดังอ่ะเป็นผู้ใหญ่นำพัฒนาคนก็จะให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
ตอนพี่ชายโดนยิงเสียชีวิตไปพี่และครอบครัว ในตอนนั้นรู้สึกยังไงกันบ้างพี่ต้องเผชิญอะไรบ้าง ครับ
หนึ่งคือเสียใจเนี่ยเสียใจมากนะสองเรากลัว
กลัว
เรากลัวมากเลยเราไม่รู้เลยว่าชีวิตที่เหลือจะปลอดภัยหรือเปล่ามันมีหลายคนมาดูถูกบ้างมาข่มขู่บ้างอะไรสารพัดมากเลยช่วงนั้น แล้วก็มีการมาขู่ด้วยว่าบ้านนี้ห้ามมีใครลงผู้ใหญ่บ้านคนต่อไปนะถ้ามีก็คือจะไม่เหลือแล้วก็ผ่านไปตอนปี
ก็คือห้ามเลย ครับ
49พี่ตอนเมษา พี่ชายคนที่สองก็เดินออกมาหน้าบ้านพี่เป็นตลาดนัด ก็มีคนเดินมาแล้วก็เอาอากากราดยิงตั้งใจ้ยิงพี่ชายคนที่สองว่ะแล้วพอตอนเช้าตำรวจก็ให้ไปสเก็ตภาพแล้วขอแบบหาพยาน
โอ
คุณโจเชื่อไหม ในตลาดไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้พี่ชายพี่สักคนและตลาดมันอยู่หน้าบ้านเรา แต่คนที่ไปสเก็ตภาพคนร้ายอ่ะคือหลานอายุ14 ปีไปสเก็ตภาพคนร้ายซึ่งเรารู้เลยว่าเป็นใครแต่ถึงทุกวันนี้ก็ยังตามจับไม่ได้เพราะว่า เป็นลูกน้องของกำนันดังคนหนึ่งแถวนั้นผ่านไปกันยาในปีเดียวกันปี49พี่ชายคนที่3กำลังจะไปสวน ก็มีคนมาดักยิงตอนเย็นที่บ้านแล้วที่บ้านก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมพี่ชายไม่กลับมาสักทีเพราะว่า
โห
มันก็ค่ำแล้วปกติก็จะต้องกลับมาละหมาดตอนค่ำอยู่แล้วก็ตามหา ก็หาไม่เจอจนมีคนมาบอกว่าเห็นศพพี่ชายอ่ะอยู่แบบตกอยู่แบบ ตรงคูริมถนนทางไปสวนสิ่งที่แบบเศร้าที่สุดคือลูกของพี่ชายสองคนที่ไปด้วยเด็กเด็กมากๆเลย
คน
นั่งเฝ้าศพพ่อหาคนช่วยแต่ทางนั้นมันเปี่ยวพอมันค่ำแล้วคนก็ไม่ค่อยขับรถผ่าน จนมีคนขับรถผ่านเขาก็เลยแบบไปเรียกอ่ะก็เลยรู้
ทั้งหมดเนี่ยที่บ้านพี่บ้านพวกพี่เป็นผู้ชายพี่ชายทั้ง3คนโดนยิงเสียชีวิตหมดเลยส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่พวกพี่เป็นผู้นำชุมชนใช่ไหมครับพี่
พี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะแบบครอบครัวเป็นคนที่ขับเคลื่อนอะไรในชุมชนเพราะว่า เอาก็จริงเราก็เป็นคนที่อยากจะเห็นชุมชนของเราเปลี่ยนไปเนาะอยากเห็นทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมมันต้องทำยังไงพี่ชายก็เป็นแบบนั้นอะจนมาแบบตอนปี53อะตอนนั้นพวกพี่อะคิดว่าครอบครัวเรารอดแล้วนะเพราะว่า
เพราะว่าแบบไม่เหลือผู้ชายแล้ว
ไม่เหลือผู้ชายแล้วพี่สาวสองคนอะพี่สาวเขาก็เป็นแบบเป็นนักพัฒนาเหมือนกันเขาก็เป็นประธานกลุ่มสตรีสองคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปสอนผู้หญิงเรื่องออกแบบผ้าผ่านแบบทางเปลี่ยวทางนึงในชุมชนอ่ะแล้วก็มีโจรมาแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็กราดยิงใส่พี่สาวสองคนก็โดนพี่สาวที่ขับมอเตอร์ไซค์ไป4
โห
นัดแล้วก็พี่สาวคนโตโดนไป1 นัดแล้วพี่สาวก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มพาเราไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเขาก็บอกว่าพี่ขึ้นข้างหลังเองนะแล้วเดี๋ยวจะไปส่งให้พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ให้เราลงเองเลยก็มีรถแบบมีผู้รุพยาบาลลงมารับอะไรเงี้ยก็ไปก็พาไป หมอก็ใช้เวลาผ่าตัดอยู่5 ชั่วโมงอะตั้งแต่บ่าย 3ถึงเกือบเที่ยงคืนนะพอออกจะมาจากห้องผ่าตัดแล้วหมอก็เรียกพี่ไปอะว่า ให้ทำใจนะน่าจะไม่เกินคืนนี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะข้างในแบบข้างในมันพรุนไปหมดแล้วแบบผ่าตัดยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
คนไหนพี่ทั้งสองคนเลยหรือคนเดียว
คนเดียวอีกคนอะยังผ่าตัดไม่เสร็จ
โอเค
อีกคนออกมาแต่ว่าคนที่โดนหนักสุดอะเสร็จก่อนออกมาคือตอนนั้นน่ะมาแบบ คือพี่อะเป็นครั้งแรกเลยนะคือตอนพี่ชาย3 คนเสียพี่อะ เสียใจมากเสียใจแต่ว่าความเป็นพี่สาวอะเราจะสนิทมากอะ โดยเฉพาะพี่คนที่สองเนี่ยคือด้วยความพี่ครอบครัวเราใหญ่เนาะพอเป็นมีความเป็นพี่น้องเป็นพี่สาวเนี่ยก็จะเป็นคนที่ เราจะคุยกันเหมือนเพื่อนสนิทกันมากเพราะวัยมันไล่เลี่ยกันมากตอนที่หมอบอกอย่างนั้นน่ะ พี่แบบรู้สึกโกรธทุกอย่างเลยอะโกรธทุกอย่างในชีวิตอะ แล้วก็ รู้สึกแบบ อะไรวะแบบเราแม่งทำเรื่องดีๆมาตลอดนะในชีวิตอะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ดีเลย ทำไมพระเจ้าจะต้องมาเอาคนที่เรารักแบบเยอะขนาดนี้อะใครอยากเป็นคนดีอะเป็นคนดีนะมันต้องตายแล้วมันจะเป็นทำไม เราแค่อยากมีชีวิตอยู่รอดเราไม่ได้อยากตายอะอยากจะใช้ชีวิตอะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ตั้งคำถามกับเรื่องนี้เลยว่า แม่งไม่มีอะไรแบบ ที่มันแฟร์กับชีวิตเลยอ่ะเจอแต่เรื่องแบบเนี้ยทำไมต้องมาทำร้ายเราทำอะไรไม่ดีหรอทำไมไม่มาคุยให้รู้เรื่องไปเลยล่ะเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะต้องเคลียร์ยังไงแต่มันไม่ถูกต้องที่มาเอามาพรากชีวิตคนคนหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือทำอะไรผิดไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถามพี่เลยพี่จากที่เหตุการณ์ที่คนในครอบครัวโดนลอบยิงเสียชีวิตไปถึง4คนใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะตั้งหลัก แล้วก็ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อได้
พี่ไม่ใช้เวลานานเลยนะในตอนนั้นนะพี่ไม่สามารถคิดได้เลยคือตอนนี้พี่คิดว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ แต่กว่าพี่จะมาถึงจุดที่คิดแบบนั้นได้พี่แค่ก็รู้สึกว่า โอเคเริ่มต้นใหม่ พี่คิดเรื่องการเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลาซ้ำๆซ้ำๆกับคนในครอบครัวเมื่อก่อนนะพี่รู้สึกโกรธชีวิตมากเลยนะโกรธโชคชะตา โกรธพระเจ้าโกรธหมดเลยเพราะว่ารู้สึกไม่มีอะไรแฟร์สำหรับตัวเองเลยอะแต่พอวันเวลาผ่านไปอ่ะพี่กลับรู้สึกว่าพี่ขอบคุณสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเรานะว่า โอเคมันเป็นความเลวร้ายมากเลยแหละที่คนคนหนึ่งจะรับไหวอ่ะแต่สิ่งที่เราได้มาคือ ครอบครัวใหญ่จากลูกเหลียง คนที่รักและเอ็นดูลูกเหลียงอ่ะนี่คือความโชคดีคือเป็นครอบครัวที่พระเจ้าประทานกลับมาให้เราพี่ว่า นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ จุดเริ่มต้นของบ้านลูกเหลียงคือตอนปี 47 ที่ตอนพี่ชายพี่เสียชีวิตแล้วตอนนั้นมันมีเหตุการณ์กราดยิงการต่อสู้ในหลายพื้นที่ พี่มีโอกาสพากลุ่มผู้หญิงที่มาจากกรุงเทพลงไปเขาอยากลงไปเยี่ยมครอบครัวที่สามีเสียชีวิตหรือครอบครัวที่พ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วไปเยี่ยมลูกๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้พี่รู้สึกไม่สบายใจมากตอนกลับมาคือพี่คุยกับเด็กๆเหล่านี้ว่าถามเขาว่าเอ้าทำไมลูกไม่ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันนี่มันวันธรรมดานะอะไรเงี้ยไปเรียนไม่ได้อย่างน้อยก็ไปโรงเรียนก่อนโตขึ้นจะได้มีงานทำดีๆ เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะมีงานทำดีๆหรือเปล่าแต่อยากไปเป็นตำรวจเป็นทหารพี่บอกอ้าวก็ดีนี่ก็ดีจะได้มีงานทำที่มั่นคงเขาบอกว่าไม่อยากมีปืนพี่อยากมีปืนไวๆบอกทำไมอยากมีปืนอย่าไป แก้แค้นอย่าไปยิงคนที่ทำลายพ่อกับแม่เขาเลยบอกว่าแล้วลูกรู้หรอว่าใครทำลายพ่อกับแม่ลูกไม่รู้แต่อยากมีปืน
ครับ
แล้วเด็ก หลายสิบที่เราเจอในแต่ละบ้านคือหนึ่งบ้านจะมีเด็ก 3-5 คนน่ะ
ครับ
มีความรู้สึกแบบนี้กันนั้นเลยพี่ก็รู้สึกว่ารู้เลยว่า นี่เด็กจำนวนหนึ่งที่เราเจอบวกเราที่เคยมีประสบการณ์เจ็บปวดแบบนั้น เราเข้าใจเลยว่าความแค้นมันเป็นยังไงมันอาจจะแบบ พี่เปรียบเด็กๆเหล่านี้เป็นกับระเบิดที่รอวันระเบิดในอนาคตกลับไปพี่ก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าจะขอพาเด็กๆมาอยู่ด้วยได้ไหมคนที่ไม่เหลือใครมาอยู่ก่อนก็เลยเป็นที่มาของการแบบ รับมาอยู่ก่อนแต่นั้นบ้านเริ่มใหญ่ขึ้นเรามีแม้กระทั่งแบบมีคนเอาเด็กมาวางหน้าบ้านเพื่อให้เราดูแลจนเดี๋ยวนี้แบบ3 ขวบละ
ก็ใครก็ไม่รู้เอาเด็กมาวางไว้หน้าบ้านพี่เลย
ใช่
พี่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเคสไหนของน้องๆที่มาอยู่ในบ้านลูกเหลียงแล้วพี่รู้สึกสะเทือนใจมากที่สุด
มันมีหลายเคสมากเลยที่สะเทือนใจคนละแบบกันเนาะแต่เคสที่เอ็นดูเป็นพิเศษเนาะคือมัน
เยอะ
มีน้องที่ใส่ขาเทียม
ขาเทียมใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นพี่ทำไมเขาใส่ขาเทียม
ที่ลูกเหลียงใช่ น้องโดนระเบิดตั้งแต่3 ขวบตอนนั้นเขาไปกับครอบครัวไปกับแม่พ่อแล้วก็ไปซื้อของที่เซเว่นตอนนั้นมีการวางระเบิดที่เซเว่นที่ปัตตานี พอระเบิดตุ้ม ตัวเขากระเด็นเข้าไปในเซเว่นเลยนะรถจอ้ดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าเซเว่นแล้วก็ที่เหลือก็เสียชีวิตเลยเขามารู้สึกตัวตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็รู้ว่าขาโดนตัดไปเขาก็ร้องไห้หนักมากจนวันหนึ่งพยาบาลโทรหาว่าลูกเหลียงใช่ไหมช่วยมาดูน้องคนนี้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาแบบ
โอ
เหงามากเศร้ามากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบรับมือกับการที่รู้ว่าขาเสียไปยังไงตอนใหม่ๆที่เกิดเหตุมันมีคนมาเยี่ยมเยอะไปหมดเลยแต่พอเขาต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นปีวันเวลาผ่านไป
อยู่เป็นปีเลย
ใช่คนเหล่านั้นก็หายไป
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกเหลียงเข้าไปช่วยดูแลน้องแล้วเขาต้องต่อสู้ ด้วยการที่แบบจะยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นนะยากมากแต่ปรากฏว่าเขาเป็นเด็กที่อะไรอ่ะเขาเป็นเด็กที่ alert มาก
Energy เยอะ
<laughs> ที่เยอะเป็นคนที่ empower คนอื่น
ส่งพลังให้คนอื่นเงี้ยเหรอ
ส่งพลังคนอื่นเวลาใครเจอเรื่องร้ายๆมาแล้วบอกว่าดูขาแล้วสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พูดอย่างนั้นเลย
ใช่ดูขาแล้วสิเรายังไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปโรงเรียนคือเขาเป็นเรียนที่แบบเป็นคนที่ได้เกรด
เดี๋ยวเจอน้องกัน
4มาตลอดเขาเคยได้
โอ้ได้เกรดสี่ด้วย
3.9 แล้วเขาร้องไห้หนักมากบอกว่าลูกเขาบอกหนูไม่มีอะไรจะร้องไห้แล้วร้องไห้เรื่องแบบนี้ดีกว่าเขาบอกเงี้ยเขาตัดเรื่องขาเขาออกไปเลยเพราะเขารู้สึกว่า ชีวิตเขาต้องอยู่ต่อต้องต่อสู้พี่ว่ามันยากมากเลยนะที่เขาแบบจะแข็งแรงจากข้างในด้วยตัวเองอะเมื่อก่อนคนชอบบอกว่าอ๋อเด็กพวกเนี้ยโตมาก็เป็นภาระของสังคม
มีคนพูดอย่างนั้นด้วย
คนพูดเยอะมากเลยเพราะว่าคนจะบอกว่าอ๋อนั่นบ้านเด็กกำพร้าพี่โกรธมากเวลาใครเรียกแบบนั้นนะซึ่งเราไม่เคยเรียกตัวเองแบบนั้นเลย
ครับ
พี่มุ่งมั่นมากที่จะทำให้ลูกๆของพี่เป็นผู้นำโควิดที่ผ่านมาเราเปิดบ้านส่วนหนึ่งทำอาหารอีกส่วนพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่สวอปวันละ300นี่ขั้นต่ำนี่ปกติเราสวอปคนและพื้นที่ด้านหลังนั้นคือทำอาหารเพื่อส่งชุมชนเพราะว่า3จังหวัดนั้นเป็นคนติดโควิดและหมู่บ้านต้องปิดเยอะมากและต้องใช้อาหารแล้วเหมือนน้ำท่วมก็เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ฝนตกหนักวันแรกเนี่ยเราจะได้รับเสียงโทรศัพท์มาเลยว่า ชมพู่เปิดโรงครัวเปล่า ที่นี่ต้องการอาหารที่ต้องการอาหารหน่วยงานราชการรถยาวเลยนะมารับอาหารที่ครัวลูกเหลียงในขณะที่คนที่ทำอาหารออกไปให้พวกคุณอ่ะวันละ 1,000 2,000 3,000 กล่องเนี่ยคือเป็นเด็กที่คนคิดว่านั่นแหละคือภาระของสังคมไม่เคยประกาศขอรับบริจาคเลยแต่ทุกคนรู้เลยว่าเราทำครัวอยู่นะเราจะช่วยคนคนก็มาช่วยเราเลย
ครับ จนถึงตอนนี้มีเด็กลูกเหลียงผ่านเข้ามาภายใต้การดูแลของพี่ทั้งหมดในรอบ 22 ปีนี้กี่คนแล้วพี่
400 กว่าคนแล้วค่ะ
400 กว่าคน โอ้พี่มีวิธีการเยียวยาจิตใจของเด็กที่ผ่านการสูญเสียและมีอารมณ์โกรธแค้นอยู่ข้างในได้ยังไงบ้าง
คือตอนนั้นอ่ะด้วยความที่เราก็เป็นเด็กเราก็ไม่รู้ต้องทำงานกับใครยังไงอ่ะพี่แบบไปหาซื้อหนังสือ เกี่ยวกับการทำงานเรื่องบาดแผลด้านจิตใจเยอะมากและอ่านหนังสือแนวพัฒนา
ครับ
เรื่องการพัฒนาคนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพออ่านหนังสือเยอะๆเราก็รู้เลยว่าอ่านเด็กใช้ศิลปะการทำงานกับเด็กได้ดีที่สุดแล้วก็จนปัจจุบันอ่ะคือเราใช้กระบวนการศิลปะบำบัดในปัจจุบันเรามีดนตรีที่คุณโจเอาวงดนตรีไปอันนั้นอ่ะคือจุดเริ่มต้นเลยนะเพราะว่าเด็กๆอ่ะชอบดนตรีอยู่แล้วอยากจะเล่นนู่นเล่นนี่แต่เราไม่ได้มีเครื่องมืออะไรเลยอ่ะจนคุณโจไปจนทำให้เด็กหลายคนมีอาชีพเริ่มเล่นดนตรีเริ่มร้องเพลงจนไปประกวดชนะได้หลายรางวัล
ดนตรีช่วยบำบัดเด็กๆได้มากน้อยแค่ไหนพี่
มันทำให้เขาเป็นคนมากขึ้นอ่ะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อ่ะพี่ว่าเขา มีความสุขกับ สิ่งที่เป็นตัวเขาโดยที่ไม่ต้องกังวลว่า คนจะรักในสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่าพี่ว่าพี่ชอบลูกๆพี่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้พี่ทำลูกเหลียงมากี่ปีแล้วพี่
ปีนี้เป็นปีที่22
ปีที่ 22 แล้ว
ค่ะ พี่น่าจะขอบคุณนะ คือเมื่อก่อนพี่โกรธความเฟลเนาะโกรธความล้มเหลว โกรธอะไรที่ต้องแบบมาเจออยู่เรื่อยๆอะ แต่ปัจจุบันพี่ว่าน่าจะขอบคุณความเฟลนั้นเนาะที่ เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เราอะ พี่ว่าความเฟลทำให้พี่ได้เกิดใหม่เพื่อเป็นแบบ เป็นคนที่ดีขึ้นน่ะทำให้พี่ได้เติบโตอะคนเก่าไม่ได้ตายไปไหนเนาะ แต่ว่ามันทำให้พี่อะ เป็นคนใหม่ที่มองเห็นคุณค่าของการมีอยู่ของตัวเรา ที่จะแบบมีอยู่เพื่อที่จะทำให้ข้างๆเราดีขึ้น อยากให้เราแบบลูกๆที่อยู่บ้านลูกเหลียงอะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบไปโตที่ไหนที่นั่นก็จะแบบเปลี่ยนแปลงงดงามพี่เพิ่งเข้าใจว่าการมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีเนี่ย เพิ่งเข้าใจตอนที่ลูกเหลียงอะมีบ้านเป็นของตัวเองและเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เข้ามาในชีวิตแล้วเรารู้สึกแบบภาคภูมิใจมากเลยอะเป็นสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณความล้มเหลวความเฟลที่มันเคยเกิดขึ้นมา
ความสุขของพี่ชมพู่ในวันนี้คืออะไรครับ
ดีใจที่แบบตื่นมาแล้วแบบ ฉันยังหายใจอยู่อะพี่ว่านั่งเพียงพอแล้วที่พี่แบบจะได้ใช้ชีวิตและทำอะไรอีกมากมาย
ก้าวต่อไปของพี่ชมพู่และลูกเหลียงคืออะไรครับ
อยากให้บ้านลูกเหลียงขยายมากขึ้นเพื่อที่จะได้มีที่รองรับที่แบบ เด็กๆได้ใช้ชีวิตแล้วก็พึ่งพาการแบบการรับบริจาคให้น้อยที่สุดแล้วก็ยืนได้ด้วยตัวเองน่าจะเป็นเรื่องเดียวเลยที่ตัวเองแบบ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากค่ะ
ถ้าผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่อยากจะติดตามอยากจะติดต่อทางลูกเหลียงติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็สามารถไปที่เพจลูกเหลียงเลยค่ะเรามีช่องทางเดียวเลยก็คือเพจ
Facebook
ลูก Facebook ลูกเหลียงค่ะแล้วก็จริงๆเราเพิ่งมีช่อง TikTok ใหม่ค่ะมี
มี TikTok แล้วด้วย
TikTok ใหม่เราอยากหาเงินผ่านการไลฟ์ขายของนู่นนี่นั่นอยากจะแบบให้เด็กๆเองได้เป็นช่องทางให้เด็กๆได้เล่าชีวิตของเขาผ่าน TikTok ด้วยค่ะก็เดี๋ยวแบบก็มีช่อง TikTok ใหม่ของลูกเหลียงด้วยค่ะ
ก็ผมไปมา2รอบแล้วผมเห็นเป็นอย่างดีว่ารอบแรกที่ไปน้องๆได้ประโยชน์มากๆซึ่งก็เป็นเพราะว่าพี่ชมพู่นี่แหละที่ดูแลก็ขอบคุณพี่ชมพู่แล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่ชมพู่แล้วก็น้องๆลูกเหลียงทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับพี่
ใช่ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
จากที่ได้คุยกับพี่ชมพู่ในวันนี้ผมพูดได้เลยนะครับว่า ตอนโคตรเฟลตอนนี้เนี่ย มันเลยคำว่าโคตรเฟลไปไกลมากๆแล้วครับเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่พูดง่ายๆว่าสะเทือนจิตใจผมมากที่สุดนะครับผมไม่สามารถที่จะจินตนาการออกได้เลยว่าถ้าผมที่จะต้องตื่นมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นผมจะมีความรู้สึกและมีชีวิตยังไงอยู่บ้างผมคิดว่าพี่ชมพู่ก็เป็นบุคคลตัวอย่างมากๆนะฮะในแง่ของความเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งและกล้าหาญมาก ที่เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่โหดร้ายมากๆ แต่พี่ชมพู่สามารถที่จะดึงความกล้าแล้วก็ยืนหยัดขึ้นมาได้ แล้วก็ยังกล้าหาญที่จะเปลี่ยนเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยให้มองมันในแง่ดีได้ โดยคำพูดของพี่ชมพู่ก็คือว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ แม้เรื่องราวมันจะโหดร้ายมากนะฮะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ผมก็พูดว่าผมก็ประทับใจพี่ชมพู่มากๆ คนที่สูญเสียขนาดนี้เขาเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นปณิธานนะครับ ที่จะใช้ชีวิตให้ใหญ่กว่าตัวเอง ใช้ชีวิตที่ไม่ได้เป็นเพื่อตัวเองละ เขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อคนอื่น เพื่อคนที่ประสบปัญหาในรูปแบบเดียวกัน โดยเฉพาะอาจจะโฟกัสที่เด็กๆ จนตอนนี้เด็กๆลูกเหลียงเหล่านี้เกิน 400 กว่าชีวิตไปแล้วนะครับ ที่พี่ชมพู่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมดูแล เข้าไปร่วมเยียวยา แล้วก็เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ให้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมต่อไปนะครับ ผมมีโอกาสไปเยือนน้องๆลูกเหลียงที่ยะลามาแล้วเนี่ย2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกที่ไปใส่เนี่ยเราเอาเครื่องดนตรีไปมอบให้กับเขา คนที่ไปให้เนี่ยเราไปเป็นผู้ให้ใช่ไหมฮะ แต่ผมบอกได้เลยว่าทั้ง2ครั้งที่ผมไปมาเนี่ย ผมเนี่ยแหละเป็นผู้ได้รับครับ ผมได้รับพลังเชิงบวกจากน้องๆกลับมามากๆนะฮะ ไม่ได้คาดหวังเลย แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือจิตใจของน้องๆเนี่ยเขาเปลี่ยนไปด้วยพลัง เปลี่ยนไปด้วยความสุข แล้วก็เปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ ซึ่งพี่ชมพู่สามารถที่จะเปลี่ยนพลังอารมณ์ที่โกรธแค้น ที่อาจจะน่ากลัวให้กลายเป็นพลังเชิงบวกได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมประทับใจที่สุด จากตอนนี้ผมก็คงจะเห็นค่าของสิ่งที่ผมมีมากขึ้นนะครับ แม้ชีวิตหลาย ๆ อย่างมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่มันเทียบอะไรไม่ได้เลย กับการที่เราจะต้องมารุ้นว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปในแต่ละวันหรือไม่ครับ แค่นี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็มีคุณค่ามากพอแล้วที่เราจะใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเอง และให้มันเป็นประโยชน์กับผู้อื่น แล้วก็สังคมต่อไปครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ชาวโคตรเฟลทุกๆคนครับ สวัสดีครับ